ท่านใดที่เปิดมาเจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกสูตรวิธีทำเห็ดเข็มทองทอดพริกแกงครับ เมนูนี้ทำกินทำขายได้เลยครับ มาดูเคล็ดลับเทคนิคทอดอย่างไรให้เห็ดกรอบนานทั้งวันครับ น่าทานแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเห็ดเข็มทองทอดพริกแกงกันเลยครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำเมนูเห็ดทานกันครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาทำเมนูเห็ดเข็มทองทอดพริกแกงครับ มาดูวัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีเห็ดเข็มทองครับ วันนี้ผมซื้อมาสองก้อนก้อนละยี่สิบบาท หมดนี่ก็สี่สิบบาทนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงป่าหรือว่าพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะครับ ผมซื้อมาสิบบาทนะครับผมไม่ต้องตำเองให้เสียเวลาครับ ใบมะกรูดครับผมนี่ครับใช้สัก สองสาม ใบนะครับ เดี๋ยวเราหั่นซอยลงไปนะครับ ในแป้งผสมพริกแกงนะครับ ต่อไปก็น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ลงไปในแป้งผสมนะครับ เพื่อให้แป้งของเรากรอบอร่อยนะครับ น้ำส้มสายชูด้วยครับผม อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปนะครับ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นใบมะกรูดเตรียมเอาไว้ก่อนครับ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมเห็ดเข็มทองครับ เราก็ตัดช่วงโคนออกบ้างแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตัดออกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ติดกันเป็นแพรนะครับ เวลาทอดจะไม่สวยนะครับ เสร็จแล้วก็แล่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวแผ่นจะแตกนะครับ เห็ดเข็มทองก็ล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะครับก็จะได้เห็ดเข็มทองแผ่นบางสวยแบบนี้ครับ เราก็ผึ่งเอาไว้แบบนี้ก่อนสักพักหนึ่งครับ ให้แห้งหมาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมของแป้งที่เราจะนำเห็ดมาชุบแล้วก็ทอดกันบ้างนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะครับ ผมใช้สิบช้อนนะครับ ใช้เป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ใส่ผงปรุงรสลงไปสักครึ่งช้อนครับ ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะใส่พริกแกงลงไปครับ ก็เป็นพริกแกงป่าหรือว่าพริกแกงเผ็ดนะครับ สิบบาทประมาณ สอง ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ จะทำให้แป้งของเรากรอบนานนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใส่น้ำเย็นลงไปครับ จะทำให้แป้งกรอบนานนะครับ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ น้ำเย็นเราก็ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปริมาณไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าแป้งแต่ละท่านอาจจะผสมไม่เท่ากันนะครับ ก็ค่อยๆใส่ทีละน้อยนะครับ ให้แป้งออกมากำลังพอดีนะครับ ความหนืดของแป้งประมาณนี้นะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับ คราวนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ก็ใส่ สามสี่ ใบนะครับผม ก็แล้วแต่จำนวนของแป้งด้วยนะครับ ถ้าแป้งมากเราก็เพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าถ้าชอบมากก็ใส่เพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทอดกันเลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับ ก็จะดีนะครับ น้ำมันร้อนแล้วเราก็มาลงมือชุบเห็ดทอดกันเลยครับ เวลาชุบเห็ดนะครับ ก็ชุบลงไปไม่ต้องถึงโคนที่เราจับนะครับชุบเสร็จแล้วก็เขย่านะครับ เขย่าสะบัดสะบัดสะบัดให้แป้งออกเยอะที่สุดนะครับ เวลานำไปทอดแป้งจะได้ไม่จับเป็นก้อนหนานะครับ จะได้ออกมาสวยนะครับ เป็นช่อสวยนะครับ ไฟในการทอดนะครับ ก็ใช้เป็นไฟปานกลางครับผมเนี่ยครับ ชุบแป้งแล้วก็สะบัดก่อนนะครับเวลาทอดออกมาก็จะฟูสวยบานเป็นช่อแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาทอดไม่นานนะครับสำหรับการทอดเห็ดเข็มทองนะครับ พอสีเหลืองทองแบบนี้ก็ตักขึ้นมาพักในกระชอนใช้ได้แล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับ ก็จุ่มแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดนะครับสะบัดสะบัดสะบัดก่อนนะครับ สำหรับช่อที่สองก็ออกมาสีเหลืองทองสวยเลยนะครับ เอาละครับ สีเหลืองทองกรอบน่าทานมากๆเลยครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้แม่บ้านค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับเมนูเห็ดเข็มทองทอดพริกแกงนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านลองไปทำทานกันนะครับ หรือว่าถ้าทำเก่งแล้วนะครับ จะต่อยอดนำไปทำขายเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับ บอกรายละเอียดทุกขั้นตอนครับในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรแป้งกรอบนานทั้งวันนะครับ ผมก็ลองไปทำทานกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ คิดว่าดีมีประโยชน์ครับ ก็กดติดตามเอาไว้ครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับว่ารสชาติของ เห็ดเข็มทองทอดพริกแกงของเรานั้นอร่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยครับในส่วนของน้ำจิ้มครับ เราก็จะใช้จิ้มกับน้ำจิ้มไก่นะครับ น้ำจิ้มไก่ทั่วไปนี่แหละครับผม ก็จิ้มลงไปครับ เดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับผม ลองแล้วนะครับ กรอบมากๆเลยนะครับ ได้ยินเสียงกันแบบชัดๆกันเลยนะครับ ว่ากรอบจริงๆนะครับ จะทานกับน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทานเปล่าๆก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราปรุงแบบสำเร็จแล้วนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับทุกท่านสวัสดีครับ